เรียนท่านประธาน ผมพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับตั้งแต่ต้นปี 2563 ที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับครับว่าผู้ประกอบการธุรกิจหลายภาคส่วน ล้วนประสบปัญหานะครับรายได้ตกต่ำ สภาพคล่องหายไป บางรายจำเป็นต้องลดชั่วโมงการทำงานของพนักงานลง บางรายต้องปลดพนักงานออกทั้งที่รู้ว่า ค่าใช้จ่ายในการรับพนักงานใหม่หลังเศรษฐกิจฟื้นตัวนั้นสูงกว่า และแน่นอนครับ เพื่อความอยู่รอด หลายรายก็ปิดตัวลง ก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เราทราบคณะมนตรีได้อนุมัตินะครับออกพระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าพรก.ซอฟต์โลนนะครับซึ่งออกไปตั้งแต่ 19 เมษายนปีที่แล้ว ก็หวังนะครับว่าจะ มีการช่วยเหลือสภาพคล่องของผู้ประกอบการรักษาระดับการจ้างงาน แต่ปรากฏว่าผลการดำเนินงาน ไม่ตอบโจทย์ครับ แล้วก็เป็นจริงนะครับอย่างที่เพื่อนสสของผมคุณวันวลีตะล่อมสินได้เคยอภิปรายเอาไว้เมื่อครั้งพรก.ฉบับที่แล้วนั้นเข้าสภา ในครั้งนั้นนะครับพรรคก้าวไกลได้เสนอครับว่าควรจะมีหลักเกณฑ์เปิดให้ผู้ประกอบการที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับสถาบันการเงินใดๆเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนี้ได้ แต่ก็กินเวลากว่า 12 เดือนครับกว่าที่คณะรัฐมนตรีนั้น จะรู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วก็ออกพรก.ฉบับใหม่นี้ ขอสไลด์ด้วยครับ จากฉบับที่แล้วขอหน้าถัดไปครับจากฉบับที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าแม้ยอดเฉลี่ยการปล่อยสินเชื่อนะครับจะอยู่ที่ 1.8 ล้านบาทต่อราย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะสะท้อนนะครับว่าเป็นการปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อยเป็นส่วนใหญ่ แต่หากเทียบกับกรอบวงเงินนะครับที่ได้รับมาก็คือ 5 แสนล้านบาทนั้นนะมีการปล่อยสินเชื่อไปเพียงแค่ 138,000 ล้านบาทเศษ ส่วนที่ไปสู่ SME รายย่อยนะครับเป็นเพียงแค่1ใน 14 ของกรอบวงเงิน 5 แสนล้านบาทเท่านั้น เห็นได้ชัดนะครับว่า SME รายย่อยนั้นยังมีอีกมากมายครับที่เข้าไม่ถึงมาตรการนี้ นั่นคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วทีนี้เรามาดูพรก.ฉบับใหม่ครับ มีการแก้ไขในรายละเอียดหลายอย่างครับ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วมีการกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่เพื่อให้ผู้ประกอบการที่ไม่เคยมีสินเชื่อนั้นสามารถ เข้าสู่แหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำได้โดยมี เพดานการกู้อยู่ที่ 20 ล้าน แต่เมื่อดูผลประกอบการซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเราเพิ่งเริ่มโครงการ แต่เมื่อดูตัวเลขนะครับผลที่ผ่านไปแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าน่าเป็นห่วงนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ก็พบนะครับว่ามีการปล่อยสินเชื่อไปแล้วเนี่ย 11,500 ล้านบาทเศษนะครับนะอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งผมทราบนะครับว่ามีการปล่อยเพิ่มไปแล้วประมาณ 4-5 พันล้าน ทีนี้อย่างนี้ครับหากเรามาดูนะครับว่าสัดส่วนที่ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการที่ไม่เคยมี สินเชื่อกับสถาบันการเงินเลยเนี่ย สัดส่วนมีเพียงแค่ 0.9% เท่านั้น คำถามคือ ทางรัฐบาล ทางธนาคารประเทศไทย พึงพอใจกับสัดส่วนการกระจายสินเชื่อแบบนี้หรือไม่ ล่าสุดนะครับก็เป็นข่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นได้ เชิญ CEO ของสถาบันการเงินต่างๆเข้ามาหารือนะครับผมก็ได้ ติดตามนะครับการแถลงข่าวของผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเมื่อฟังแล้วผม รู้สึกสิ้นหวัง และเป็นห่วงผู้ประกอบการ รายย่อยเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน เพราะปรากฏว่า สิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ทำให้เราทราบครับว่า ไม่ได้มีการกำหนดเป้าหมาย ว่าต้องการเห็นการกระจายตัวของสินเชื่ออย่างไร ไม่มีคำอธิบายครับว่าอยากเห็นการปล่อยลูกหนี้รายใหม่ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ มีแต่เพียงการระบุจุดประสงค์ ว่าต้องการที่จะช่วยเหลือ SME ที่มีศักยภาพ และได้รับผลกระทบจากโควิด ประเด็นคือว่า นี่เป็นครั้งที่สองนะครับนี่เป็นการปรับปรุงพรบฉบับที่แล้ว ท่านเคยออกมาแล้ว1ครั้ง ควรหรือไม่ครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยที่กระทรวงการคลังจะมีเป้าหมายในรายละเอียดที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ในการกำกับสถาบันการเงิน ในการกำกับแบงก์พาณิชย์ให้ปล่อยสินเชื่อตามเจตนาของท่าน ผมถามง่ายๆเลยครับว่าที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วย SME ที่มีศักยภาพแต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ตกแล้วท่านทราบไหมครับว่าผู้ประกอบการเหล่าที่ท่านบอกเนี่ยมีกี่ราย พูดง่ายๆคือ ผู้ประกอบการที่ประสบกระทบและต้องการสินเชื่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีกี่รายกันแน่ นะครับเอาสไลด์ลงได้นะครับ เวลาที่เราพูดถึงผู้ประกอบการที่รับผลกระทบเนี่ยแน่นอนครับ sector ที่เดือดร้อนและหนักหนาที่สุดคือภาคการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารและธุรกิจอื่นๆที่รองรับนักท่องเที่ยว ผมก็อยากถามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทย ที่กำกับดูแลแล้วก็ผ่านมาแล้ว1พรก.ซอฟท์โลนฉบับที่แล้วเนี่ย ท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าสถาบันการเงินเนี่ยปฏิเสธลูกหนี้ที่อยู่ใน sector เหล่านี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ผมต้องขออนุญาตนะครับที่จะเรียนต่อท่านประธานนะครับผ่านไปยังท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับว่าผมเรียกร้องนะครับให้หน่วยงานของท่านทำงานเชิงรุกมากกว่านี้ครับ ท่านต้องส่งทีมงานครับเดินทางไปพบกับผู้ประกอบการตามจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจังหวัดที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นพิเศษเนี่ยไปดูครับว่ามาตรการของท่านแท้จริงแล้วเนี่ย มันตอบโจทย์ผู้ประกอบการ หรือตอบโจทย์สถาบันการเงินกันแน่ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ จังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดที่เคยสร้างรายได้มหาศาลจากการท่องเที่ยว ทุกวันนี้นะครับผู้ประกอบการเหล่านี้ เดือดร้อน ชนิดที่เรียกว่าแสนสาหัสจริงๆครับท่านประธานอย่าเรียกว่ารายได้เหลือศูนย์เลยครับเรียกว่าติดลบกันลงไปแล้วนะครับ ป่าตองที่เคยคึกคักเนี่ยทุกวันนี้แม้แต่ 7-Eleven ที่อยู่ที่หาดป่าตองยังต้องปิดนะครับ ล่าสุดนะครับมีการเตรียมการนะครับโครงการ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ซึ่งก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 กรกฎาคม หน่วยงานต่างๆในจังหวัดครับก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง การพยายามเร่งฉีดวัคซีนซึ่ง เอาละครับเรื่องวัคซีนเนี่ยจะฉีดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจะมีความเป็นไปได้นะครับในการกระจายวัคซีนได้มากแค่ไหนแต่ผมจะไม่มาพูดในวาระนี้นะครับแต่ว่า ประเด็นก็คือว่า ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในภูเก็ตเนี่ย เขาก็เตรียมความพร้อมครับ หลายรายเนี่ยก็ขอสินเชื่อผ่านตัวพรก.สินเชื่อฟื้นฟูฉบับใหม่นี่แหละครับเพื่อที่จะ เตรียมฟื้นฟูธุรกิจนะครับและก็รองรับกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของรัฐบาล แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธาน โรงแรมขนาดเล็กนะครับ อยากจะขอ Asset Warehousing นะครับโครงการพักทรัพย์พักหนี้ ถูกธนาคารปฏิเสธครับ บอกว่าเขาไม่มีใบอนุญาต ผมถามนะครับว่า โรงแรมขนาดเล็กเนี่ยในภูเก็ตเนี่ย มีกี่รายครับที่มีใบอนุญาต ทุกวันนี้เนี่ยประชาชนจะอดตายอยู่แล้วครับแบงก์จะมาเรียกหาใบอนุญาตทำไมครับ พอโรงแรมเหล่านี้จะไปขอซอฟท์โลนครับก็บอกว่า ปรับโครงสร้างหนี้อยู่ นะครับปฏิเสธ ที่จะให้เงินกู้ บางรายก็ถูกปฏิเสธครับเพราะว่า ติดพักชำระหนี้ มีบางรายนะครับ ถูกตรวจสอบเครดิตบูโรครับ แล้วก็ปฏิเสธด้วยเหตุผลนี้ว่าเครดิตบูโรไม่ผ่าน ผมถามนะครับว่าผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยเขาเดือดร้อนมาตั้งแต่โควิดรอบที่แล้ว แล้วจะคาดหวัง นะครับ ให้เขาไม่ติดเครดิตบูโรได้อย่างไร เอาไปดูกิจการอย่างร้านนวดครับท่านประธาน ร้านนวดแผนโบราณเนี่ย ก็ถูกปฏิเสธครับโดยอ้างว่าธุรกิจของท่านเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน list ของ SME ร้านอาหาร นะครับธนาคารบอกว่าไปเปิดก่อน6 เดือน แล้วค่อยมาขอสินเชื่อ บริษัทนะครับทำธุรกิจรถนำเที่ยว ที่ผ่านมาไม่มีลูกค้าครับ รถจอดทิ้งไว้เป็นปี จะฟื้นฟูธุรกิจนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแน่นอนครับต้องเอารถไปตรวจสภาพ เอารถไปปรับปรุงซ่อมแซม บางรายรถนี่ไม่ได้ต่อทะเบียนนะครับจอดทิ้งไว้เฉยๆก็ต้องไปต่อทะเบียน เขาต้องการเงินทุนครับต้องการสภาพคล่องเพื่อการเตรียมตัวในการฟื้นฟูธุรกิจ แต่ก็ถูกปฏิเสธ หนักสุดนะครับเรารู้ว่าพรก.ฉบับนี้เพิ่งเริ่มใช้นะครับแต่หนักสุด มีถึงกระทั่งว่าธนาคารปฏิเสธลูกค้าโดยการบอกว่าวงเงินเต็มแล้ว ประชาชนเขากินข้าวนะครับท่านประธานไม่ได้กินหญ้าครับ เขารู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงคือแบงค์ไม่ต้องการปล่อยสินเชื่อ ท่านประธานครับธุรกิจภาคท่องเที่ยวในภูเก็ตเหล่านี้มากมายนะครับที่ถูกแบงค์ปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆนานาผมคิดว่า เรายังจะเรียกพรก.ฉบับนี้ว่าพรก.ฟื้นฟูได้อยู่หรือเปล่าครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือเรื่องหนี้นอกระบบครับ รัฐบาลเองนะครับกระทรวงการคลังหรือทางการประเทศไทยเองเนี่ยก็ต้องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ แต่ด้วยความช่วยเหลือที่ไปไม่ถึงพวกเขาเหล่านี้แหละครับ ท่านกำลังผลักดันให้เขาไปหาหนี้นอกระบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อประเด็นของผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ต ผมในฐานะนะครับผู้แทนราษฎรเนี่ยผมจะรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็จะเชิญผู้ประกอบการเหล่านี้เพื่อไปหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยครับไปดูกันในรายละเอียดครับ ว่าเราจะช่วยเขาเหล่านี้ได้อย่างไร ประเด็นต่อไปนะครับคำถามคือว่า ทำไม สถาบันการเงินหรือแบงก์เหล่านี้ที่ไม่ได้ มีคุณหรือไม่ได้มีโทษเลยนะถ้าเขาจะไม่ปล่อยสินเชื่อเนี่ย เขาจะไม่ทำตามนโยบายของท่านเนี่ยเหตุผลและประเด็นคือแล้วเขาทำไมต้องปล่อยนะฮะพรบฉบับนี้นะครับก็เราเรียกว่าเราคงจะเรียกว่าซอฟต์โลนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ดอกเบี้ยเนี่ยก็เพดานอยู่ที่ 5% แต่ว่าคนที่ได้ซอฟต์โลนเนี่ยคือสถาบันการเงินนะครับคือต้นทุนอยู่ที่ 0.01% แถมรอบนี้นะครับยังมีการค้ำประกันโดยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือที่เราเรียกว่าบสย.ที่ 40% ของทั้งวงเงินการปล่อยของแต่ละสถาบันการเงิน ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่าที่เคยเป็นมาเล็กน้อยนะครับ ก็เจตนาที่ผมเชื่อว่าที่เรากำหนดกันแบบนี้เนี่ยก็เพื่อให้สถาบันการเงินเนี่ยสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้ารายย่อยโดยไม่ต้องเรียกหลักประกันหรือเรียกหลักประกันในระดับที่น้อยลงกว่าปกติ ผมได้มีโอกาสนะครับได้ฟังคำชี้แจงจากผู้แทนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับว่าได้มีท่านเรียกว่าเป็นแพ็กเกจย่อยนะครับคือมีการ วางแนวทางให้สถาบันการเงินเนี่ยในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยว่าให้ปล่อยในรายย่อยในสัดส่วนที่มากนะครับมากพอที่จะสามารถทำให้ท่านคำนวณความเสี่ยงสำหรับลูกค้ารายย่อยเนี่ยที่ขอวงเงินไม่เกิน5ล้านบาทที่ 90% หรือหากไม่เกิน10ล้านบาทเนี่ยก็ที่ 80% ด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงที่ปรากฏครับ ผู้ประกอบการหลายรายกลับถูกเรียก loan to value หรือสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันเนี่ยที่ 80% บางรายถูกเรียกถึง 60% นะครับ นี่แสดงว่าอะไรครับ ธนาคารเนี่ยกำลังพิจารณาสินเชื่อเหมือนไม่มีบสย.มาค้ำประกันนะครับ แสดงว่ามาตรการของท่านเนี่ยยังมีแรงจูงใจที่ไม่มากพอครับที่จะทำให้แบงก์เหล่านี้ทำตามนโยบายที่ท่านอยากเห็น นอกจากนั้นนะครับท่านประธานยังมีข้อมูลนะครับที่ผมได้รับฟังวงในจากสถาบันการเงินมาอีกครับ ที่เขาบอกว่า ไอ้หลักประกันเนี่ยที่ได้จากบสย.แบบนี้สถาบันการเงินเขา ไม่มีความมั่นใจครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการชดเชยหนี้ของบสย.เนี่ยปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะชดเชยหนี้ในระยะเวลาที่เหมาะสมได้ บางธนาคารนะครับ หนี้ที่บสย.ค้างอยู่เนี่ยถึงกับตีเป็นหนี้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากทราบเหลือเกินครับท่านประธาน ก็อยากจะเรียนถามนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบสย.เนี่ยค้างชำระ การชดเชยหนี้ให้กับสถาบันการเงินเนี่ยอยู่เท่าไหร่ เรารู้เดียนดีครับว่างบประมาณของบสย.นั้นต้องขอรับจากงบประมาณแผ่นดินในแต่ละปี ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าในแต่ละปีนั้นถูกสำนักงบประมาณตัดไปกี่มากน้อย ดังนั้นผมเชื่อครับว่านี่เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยควรที่จะเร่งสร้างความมั่นใจในเรื่องการค้ำประกันหนี้ให้กับสถาบันการเงิน ขอสไลด์ถัดไปครับ ดังนั้นนะครับนี่คือข้อเสนอของผมครับ ประการที่1นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วท่าน ทางธนาคารประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังเนี่ยครับต้องเร่งสร้างความมั่นใจนะครับให้กับแบงก์พาณิชย์ต่างๆว่าบสย.นั้นพร้อมที่จะชดเชยหนี้เสียในห้วงเวลาที่เหมาะสม ประการที่2นะครับผมเห็นว่าท่านต้องเพิ่มมาตรการสร้างแรงจูงใจ ให้กับ แบงก์ต่างๆในการปล่อยสินเชื่อ สิ่งที่ท่านทำได้คืออะไรครับปกติแล้วแบงก์เหล่านี้เวลาปล่อยสินเชื่อเนี่ยเขาได้ค่าธรรมเนียมในการทำวงเงินซึ่งตอนนี้ท่านระงับและไม่ได้มีการชดเชยให้เขา ข้อเสนอของผมคืออะไรคือให้ท่านจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำวงเงินเนี่ยเป็นพิเศษครับในกรณีที่ ลูกหนี้เนี่ยขอวงเงินต่ำกว่า2ล้านบาท ทำไมถึงเป็น2ล้านบาทเพราะนี่คือค่าเฉลี่ยที่ท่านปล่อยเมื่อรอบที่แล้วและรอบนี้นะฮะล่าสุดปัจจุบันก็อยู่ที่ 2.1 ล้านบาท สำหรับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นลูกหนี้สถาบันกันอยู่แล้วก็ดีหรืออยู่ที่เป็นลูกหนี้รายใหม่ก็ดีนะครับที่ขอต่ำกว่า2ล้านเนี่ยผมเสนอนะครับให้ท่านเนี่ย มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษให้กับธนาคาร ประการที่3ครับ ในเมื่อท่านกำกับธนาคารพาณิชย์ทั่วไปไม่ได้ก็เรียกร้องนะครับให้ท่าน พยายามที่จะใช้สถาบันการเงินของรัฐเนี่ยให้เข้มแข็งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน SME Bank ธกส Exim Bank ธนาคารอิสลามพยายามใช้แขนขามือไม้เหล่านี้ในการที่จะเร่งปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อย แล้วข้อสุดท้ายนะครับผมตั้งชื่อท่านแล้วครับ คลินิกช่วยกู้ครับ ธนาคารประเทศไทยตั้ง call center เลยครับ ตั้งโครงการคลินิกช่วยกู้ รับเรื่องให้คำปรึกษานะครับ matching ระหว่าง SME กับสถาบันการเงิน นะครับเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน ให้เกิดการกระจายสินเชื่อที่เหมาะสมกว่านี้ สุดท้ายนะครับท่านประธานครับ ผมก็ต้องเรียนว่าผมเห็นใจนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะเราต้องยอมรับว่า ต่อให้เราตั้งมาตรการตั้งหลักเกณฑ์ให้ดีกว่านี้อย่างไรเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะกลไกตลาด แบงก์เหล่านี้เขาก็ต้องคำนึงถึงผลประกอบการเขาเขาก็ต้องคำนึงถึงผู้ถือหุ้นของเขา เราต้องยอมรับครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็อาจจะยังมี SME รายย่อยอีกไม่น้อยครับที่เข้าไม่ถึงมาตรการนี้ ตรงจุดนี้นะครับผมต้องขอเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีครับ ว่า หยุดโม้คุยโวได้แล้วครับว่าการดูแลการแพร่ระบาดนั้นทำได้ดีกว่าชาติอื่นๆโดยดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่น้อยกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่น้อยกว่าแต่ให้มองอีกด้านหนึ่งครับ คือความเสียหายด้านเศรษฐกิจที่ไม่ได้น้อยกว่าเลยครับท่านประธาน เมื่อเทียบกับต่างประเทศ ต้องเรียนว่าประชาชนเนี่ย เขาทำธุรกิจของเขาอยู่ดีๆนะครับ แต่กลับกลายว่าต้องมีปัญหา แล้วรัฐก็มาหยิบยื่น ซอฟท์โลน หยิบยื่นความเป็นหนี้ให้ ทั้งที่ผลกระทบเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการบริหารธุรกิจที่ผิดพลาด ผลกระทบเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการวางแผนธุรกิจ หรือการวางแผนการเงินที่ไม่รอบคอบ แต่เป็นรัฐบาลเองนั่นแหละครับ ที่ล้มเหลวผิดพลาด และไม่รอบคอบ เป็นรัฐบาลเองนั่นแหละครับที่ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาด เสียสมดุลในด้านสาธารณสุขกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เป็นรัฐบาลเองนั่นแหละครับที่ปล่อยให้มีการลักลอบเข้าเมืองตามชายแดนจนนำมาสู่การแพร่ระบาดระลอกใหม่ และเป็นรัฐบาลเองนั่นแหละครับที่กาดตกล้มเหลวจนนำมาซึ่งความเสียหายทางเศรษฐกิจ ครั้งใหญ่หลวงครั้งหนึ่งครับ ดังนั้น ผมยืนยันครับว่าการช่วยเหลือผู้ประกอบการ รัฐจำเป็นต้องเยียวยาครับ จำเป็นต้องจ่ายเงินช่วยเหลือตรงไปที่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยว อย่ากลัวครับ ว่าจะเกิด inclusive error คือจะต้องไม่กลัวว่าจะเป็นการให้เงินกับคนที่ไม่สมควรได้รับ แต่จงกลัว ว่าผู้ประกอบการที่สมควรได้รับการช่วยเหลือเนี่ยกลับไม่ได้ และถ้าท่านนายกคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำยังไง เดี๋ยวรอฟังหัวหน้าพรรคผมครับขอบคุณครับ